สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้วค่ะ เปรียวกับแฟนกำลังเฮ็ดอาหารนะคะ เดี๋ยวนะเบิ่นนู อันนี้ก็เป็นสลัดนะคะ สลัด แล้วนี่ก็ต้มนะคะ ต้มซุป ก็ปีกไก่นะคะ จะทอดปีกไก่ ให้ย่าค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน เป็นยังไงนะคะ สบายดีหรือเปล่า เปรี้ยวกับห่างหายการลงคลิปไปสักพักหนึ่งนะคะ เปรี้ยวกับสุขภาพบ่ค่อยดีนะคะ เปรี้ยวกับพยายามดูแลเจ้าของนะไหมคะก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เป็นช่วงปรับเปลี่ยน อ่า เขาเอิ้นว่าหยัง อันฮอร์โมนในร่างกายเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวก็อย่างที่รู้กันนะคะ <laughs> เปรี้ยวจะตื่นในช่วงตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ อ่า เหงื่อออกนะคะ เหงื่อออกหลาย แล้วก็จะมีกลิ่นโต แล้วก็จะแบบ อัน ว่าง่ายๆฮอร์โมนผู้หญิงน่ะแหมค่ะ นั่นล่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวแบบรู้สึกบ่ค่อยดีปานใด แล้วโดยเฉพาะอาทิตย์นี้นะคะ เปรี้ยวก็ รู้สึกบ่ดี แล้วก็เฮ็ดงานบ่ได้เลยนะคะ แต่เปรี้ยวก็ อดทนน่ะแหมค่ะ แล้ว คล้ายๆกับว่าเราอดทนมาโดนนะคะ สุขภาพจิตใจเราก็แบบขึ้นๆลงๆ แล้วเราบ่ได้หยุดระยะยาวนะคะ นี่แหละค่ะคือข้อเสียของการทำงานคนเดียวนะคะ เราบ่สามารถหยุดได้เพราะว่าอัน ปฏิทินการทำงานของเปียวถูกจองเต็มไปทั้งปีแล้วนะคะ ลูกค้าของเปียวจะเขาจะมักจองเวลาล่วงหน้าจั่งซี้นะคะ บางคนเขาก็จะมาอาทิตย์เว้นอาทิตย์ ข้อดีเลยก็จะเฮ็ดให้เรามีลูกค้าประจำ เราก็บ่ต้องเป็นกังวลเรื่องว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่า บ่ว่าจะเป็นพิษเศรษฐกิจทั่วไปจั่งซี้นะคะ ข้อนี้เป็นอิหยังที่ค่อนข้างดีนะคะ เปียวก็รู้สึกภูมิใจที่ว่ามีลูกค้ามาใช้ประจำนะคะ มา มาประจำมาวนเวียนนะคะ เป็นลูกค้าประจำของเปียวมาหลายปีแล้วตั้งแต่เปิดบริษัทนะคะ ร้านของเปียวก็จะเฮ็ดงานกับลูกค้าที่แบบว่า อ่า ได้ ได้ค่ารักษาหรือว่าค่านวดเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปเบิกจ่ายทางบริษัทเขานะคะ ก็จะมีทั้งบริษัทส่วนตัวแล้วก็อันคนที่ทำงานให้กับรัฐรัฐนะคะ เอกชนจั่งซี้นะคะ เขาได้ ได้เงินตรงนี้เขาก็มานะคะ แต่ส่วนคนที่บ่ได้เงินตรงนี้เป็นคนที่เป็น อ่า เขาเอิ้นว่าเกษียณอายุการทำงาน เขาก็ยังเป็นเพื่อน เขาก็แวะเวียนมาเดือนละครั้งจั่งซี้นะคะ เขาก็จะให้เปียวเฮ็ดปฏิทินจองเวลาให้ ทุกเดือนจั่งซี้นะคะ ก็จองคิวไป สามสี่ เดือนนะคะ ตอนนี้เด้อค่ะทุกคนปฏิทินจองเต็มทั้งหมดทั้งปีแล้วนะคะ นอกจากว่าผู้ใดยกเลิกเวลา เขาเริ่มรู้สึกว่า จะเข้าเดือนธันวา เขาบ่มีเงินมาแล้ว เขาจะต้องเก็บเงินไว้ซื้อของขวัญให้ลูกให้หลาน เขาก็จะบอกว่าเปรี้ยวฉันเงินบ่ บ่เพียงพอกับการมานวด ฉันขอยกเลิกได้บ่ แต่ก็ได้ได้ยังดีใจเลยนะคะ เพราะว่า สุขภาพเปรี้ยวบ่ค่อยดีแล้วเปรี้ยวก็ อยากเฮ็ดงานน้อยลง ก็ ปีหน้าเปรี้ยวก็จะยิ่งเฮ็ดงานน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราเริ่มอายุหลายแล้ว แล้วก็ อายุการทำงานงานนวดนี่เปรี้ยวเฮ็ดมาเข้าสิบสี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็ร่างกายเรามันก็เริ่มเสื่อมโทรม แล้วก็ฮอร์โมนทั้งร่างกายเปรี้ยวก็เปลี่ยนหลายนะคะทุกคน แล้วฮอร์โมนของเรามันเริ่มสวิงนะคะ แล้วก็ เป็นตามกรรมพันธุ์เนาะค่ะ อันช่วงเหมือนกับจะเหมือนเฮาจะ ช่วงเขาไว้ท้องแต่เฮาเฮายังทันได้เป็นเต็มที่นะคะแต่ระบบร่างกายของเฮาเขาเตือนเฮามาแล้วสินะคะเปียวก็คุยกับคุณหมอแล้วก็พยาบาลนะคะแล้วก็ที่เป็นลูกค้าเปียวนะคะเพิ่นก็ให้คำแนะนำว่าเปียวจะต้องแบบว่า ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากขึ้นก็นั่งสมาธิแล้วก็เฮ็ดอิหยังพวกนี้ล่ะค่ะทุกคนแต่เปียวน่ะ เปียวบ่ได้หยุดเป็นจริงเป็นจังนะแม่ค่ะเปียวก็หยุดพักแน่เป็นบางครั้งเสาร์อาทิตย์เปียวก็ทำงานนะคะ แล้วก็มื้อวานนะคะย่าก็มากินข้าวบ้านนำคิดเบิ่งวันเกิดแฟนเปียวครบอายุสี่สิบเก้าปีเนาะค่ะเฮาก็ต้องพาแม่แฟนมากินข้าวบ้านเป็นปีแรกที่ย่าอยู่ในช่วงวันเกิดลูกชายนะคะเพิ่นอยากจัดงานให้ลูกชายเพิ่นลูกชายก็บ่ไปเด้อค่ะลูกชายก็เมียเปียวก็เมียจังซี่นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ดึงลากยาวมาจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้ววันนี้ย่าเพิ่นก็จะเดินทางกลับสเปนแล้วนะคะเปียวก็เลยเอิ้นย่ามากินข้าวอยู่บ้านนะคะย่ากับกับแฟนย่าก็มากินข้าวอยู่บ้านเปียวก็เฮ็ดอาหารง่ายๆให้ย่ากินนะคะก็เป็นต้มข่าไก่แล้วก็ เอ่อมี อาหาร ที่แฟนเปียวเฮ็ดเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะทุกคนก็เป็นอาหารง่ายๆที่เพิ่นมักนะคะต้มข่าไก่แต่ว่าเอาเห็ดด้วยค่ะเห็ดเห็ดแชมปิญญองนะคะเปียวก็เอาไปทอดไปเอียบกับกระทะให้มีกลิ่นหอมแน่แล้วก็มาต้มใส่กะทินะคะผู้เฒ่าเพิ่นก็มักกินอีหยังแบบนั้นนะคะแล้วเปียวก็เลยอบปีกไก่ให้ย่าแล้วก็ห่อกลับบ้านเปียวซื้อมาโลนึงนะคะปีกไก่เพิ่นว่าฉันบ่ได้กินโดนแล้วผู้ใดที่มาบ้านเปียวนะคะถ้าสิสิบ่ได้กินก็คือพวกไก่พวกหมูนะคะจะได้กินแต่ปลา <laughs> เปียวเลยว่าบ่เป็นหยังอันเดี๋ยวฉันเฮ็ดให้นะคะแต่จริงๆแล้วเปียวกินเปียวบ่บ่กินเองนะคะมันเริ่มมาโดนแล้วก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยอยากนะคะทุกคนนี่ล่ะสุขภาพเฮาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะถ้าเฮาบ่ได้ดูแลอย่างถูกต้อง ถึงมื้อนึงนะคะมันก็จะขึ้นๆลงๆสวิงนะคะทำใจยากมากเลยค่ะอายุเขาสี่สิบสองแล้วแล้วก็คือเลือดลมเฮามันบ่ปกตินะแม่ค่ะ อันเหื่อก็ออกได้ค่ะตอนกลางคืนตื่นออกมาเหื่อไหลสดๆขนาดหน้าหนาวนะแม่ค่ะเหื่อไหลออกหลายแล้วก็ กลิ่นโตก็แห้งแบบบ่เคยเป็นก็เป็นนะแม่ค่ะแล้วอารมณ์ของเฮามันก็จะสวิงขึ้นสวิงแห้งนะแม่ค่ะแล้วผู้หญิงบางคนนี่ก็จะเริ่มหมดประจำเดือนเนาะค่ะเพื่อนเปียวหลายคนเริ่มหมดประจำประจำเดือนเริ่มมาหน่อยนะแต่เปียวผัดมาหลายเกินจังซี่นะคะหลายเกินไป มันก็เลยเฮ็ดให้เปียวทั้งเหนื่อยทั้งอิหยังหลายอย่างนะแม่ค่ะ นั่นล่ะค่ะก็มาเล่าเรื่องให้ฟังว่า เปียวหายไปไสสุขภาพเปียวบ่ค่อยดีนะคะเปียวก็กำลังดูแลอยู่เปียวก็ขอกราบขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็มาให้กำลังใจเปียวเสมอนะคะดูแลสุขภาพด้วยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย